สวัสดีค่ะ หรือว่าสวัสดีค่ะเป็นภาษาใต้ วันนี้ เกวลีคนนี้จะมานำเสนอ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักกับไตรโคเดอร์มาหรือว่าราเขียวที่มันทำประโยชน์ แต่ส่วนมากชาวเกษตรกรก็จะรู้จักกันแล้ว แต่ก็ไม่มีใครค่อยนิยมใช้ในทางโซนภาคใต้ เพราะฉะนั้นวันนี้ เรามาทำความรู้จักกับไตรโคเดอร์มาเชื้อราเขียวกัน ขอเวลาพ่อแม่พี่น้องสักคนละ5 นาที 10 นาทีมาฟังคลิปนี้เพื่อสาระดีๆด้วยนะคะ ไตรโคเดอร์มา มันเป็นราที่อยู่ในดิน มันทำประโยชน์ให้เราได้มาก ข้อแรกเลยคือ ควบคุมโรคพืช ข้อที่2เพิ่มผลผลิต ข้อที่3นี่ก็คือสุดยอดเลย พ่อแม่พี่น้องสามารถยิ้มได้ก็คือ 1ดอกจัน5ดอกเลย หรือว่าขีดเส้นใต้เลย คือทำเบี้ย ให้ข้าวเปล่าเหล่านี้ให้ได้มากที่สุด เพราะว่า1เราลดการใช้สารเคมี ปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยที่มีราคาแพง เห็นไหมซื้อกันสอบเป็นพัน แต่ก็ต้องซื้อเพราะไม่ได้ทำปื้อ เพื่อช่วยบำรุง และก็ช่วยเพิ่มผลผลิตให้เรา แต่ว่าถ้าเรากลับมาใช้ เชื้อราที่ว่า ได้จากธรรมชาติไม่ส่งผลต่อคนต่อพืชต่อสัตว์ เป็นเชื้อราอยู่ในดินเลย เราก็ลดต้นทุนตรงนี้ไปได้อีก เราซื้อเชื้อมา เราก็สามารถมีวิธีต่อเชื้อไปได้ เก็บไปใช้ได้อีกในครั้งต่อไป เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้รู้จักกับเชื้อราไตรโคเดอร์มาแล้ว และพรุ่งนี้มาติดตามอีกคลิปหนึ่งนะ ว่าเราจะใช้วิธีการใช้ไตรโคเดอร์มาเราจะใช้กันยังไง วันนี้เรามาดูแล้วว่าไตรโคเดอร์มาตัวนี้เชื้อราสีเขียว มันทำประโยชน์อะไรได้บ้าง แต่สิ่งที่สำคัญ เชื้อราตัวนี้ไม่สามารถ ใช้รวมกับเห็ดได้นะคะ ต้องเอาออกห่างจากเห็ดเลยเพราะมันเป็นศัตรูกับเห็ด แต่มันสามารถบำรุงพืชได้ ไม่ว่าจะเป็นยางมังคุด ไม่ว่าไปใส่ไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าไปใส่เรียน แน่นเลยนะเรื่องเรียนนะ เรื่องทุเรียนก็คือไฟทอปธอรามาแรงรากหนาวใบไม้ ไตรโคเดอร์มาตัวนี้สามารถฉีดบริเวณโคนราก หรือว่าพ่นบริเวณใบ และมันจะทำหน้าที่เป็นสารเคลือบใบ และก็ทำหน้าที่บำรุงดิน เพื่อที่จะ ให้รากแก้วนี่นะ เท่งลงไป เท่งลงไปลึกๆเสร็จดูดซึมสารอาหารได้มาก แล้วก็ดูดซึมสารอาหารได้ไกลกันบำรุงรากกันนะนี่ข้อดีนะจะบอกให้ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เรามาติดตามการใช้เชื้อรา ไตรโคเดอร์มาให้ดีนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เกวลีคนนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง